Techtvthailand สถานีของคนไอที
คุณผู้ชมคะถ้าพูดถึงเทคโนโลยีนะคะ ตอนนี้ซีเชื่อว่าในโซนของ iLounge เนี่ยมีเทคโนโลยีที่ใช้กับ iPhone หรือ iPad ทั้งหลายที่เกี่ยวข้องกับเรื่องสุขภาพค่ะ บูธนี้คือบูธของ iHealth นะคะ มีอุปกรณ์หลาย ๆ ตัวอย่างเช่น Baby Monitor เป็นกล้อง ซี ซี ที วี ที่เอาไว้ดูแลลูกของเรา สมมติว่าลูกเรามีพี่เลี้ยงหรือว่ามีแม่บ้านดูแลอยู่นะคะ ก็ใช้นี่แหละอุปกรณ์เสริมนะคะ ตั้งไว้ที่บ้านเสร็จแล้วอยู่ที่ทำงานก็สามารถดูลูก ๆ ได้ผ่านทาง iPad บางคนเอาไปใช้ดูพ่อแม่ ที่อยู่บ้านของเรา ส่วนตัวนี้น่ารักมาก ๆสำหรับ คนที่ตั้งท้องอยู่นะคะ ตัวนี้มีชื่อว่า iBaby HeartSense ค่ะ คนท้องอยู่เนี่ยนะคะ ก็ใช้ตัวนี้ไข่ตัวบน แล้วก็คลำไปที่ท้องตัวเองนะคะ แล้วก็จะได้แบบว่าได้ยินเสียงคือเสียงหัวใจของลูกที่อยู่ในท้องนะคะ หลังจากวัดเสร็จแล้วเนี่ยสามารถส่งไปแชร์ให้กับเพื่อนๆได้ด้วยนะคะ ซีจะลองวัดนี่ iHealth อีกตัวหนึ่งเป็นเครื่องวัด blood pressure นะคะ หรือว่าความดันเลือด นี่นะคะ ใส่เข้าไปที่ข้อมือของเรานะคะ ต้องวางแขนให้ได้องศาด้วยอ่าก็ต้องบอกว่าอุปกรณ์ตัวนี้เนี่ยเป็นการใช้งานผ่านทางบลูทูธนะคะ แล้วก็โหลดแอปพลิเคชันมาบน iPad เนี่ยก็สามารถวัดได้เป็นประจำนะคะสำหรับใครที่อยากดูแลคุณพ่อคุณแม่หรือดูแลสุขภาพมากเป็นพิเศษ ก็สามารถใช้อุปกรณ์ตัวนี้ได้
Techtvthailand สถานีของคนไอที